สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับการเช่นเคยนะคะ ในรายการ Autofocus ค่ะ รายการที่ยังคงนำเสนอเรื่องราวและความสนุกสนานต่างๆ ในโลกของยานยนต์กันเช่นเคยค่ะ สัปดาห์นี้ก็จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ ช่วง Auto Mania สนับสนุนโดย เอส ซี ซี ศูนย์ติดตั้งแก๊สรถยนต์มาตรฐาน รองเท้า Red Apple เปลี่ยนคู่ใหม่ใส่ Red Apple สิงห์คอร์ปอเรชั่น
วันนี้ก็จะมาแนะนำรถยุโรปนะครับคันโปรดของผมนะฮะซึ่งก็ เป็นรถที่มีอายุค่อนข้างหลายปีนะครับแต่ว่าได้ชอบความเป็น ยุโรปแล้วก็เป็นรถขับหลังนะครับคันนี้ได้มาได้มาจากเพื่อนอีกทีครับในราคาที่ไม่แพงมากเพราะว่าตอนได้มานั้นสภาพเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ ของตรงรุ่นเองครับเป็นเครื่องยนต์ห้าสองศูนย์นะครับเป็น เอ็ม ยี่สิบ ปรากฏว่าก็เจอปัญหาครับก็คือมันคือด้วยอายุเครื่องมันเก่าแล้วครับก็เลย มีความจำเป็นจะต้อง เปลี่ยนเครื่องนะครับหรือเปลี่ยนหัวใจครับก็เป็นเครื่องในตระกูล หนึ่ง ยู แซด นะครับ เอฟ อี ผมเลือกตัวตัวแรกมาเลยนะครับที่ประจำการอยู่ใน Toyota Lexus นะครับเป็นเครื่องขับหลังนะครับที่ค่อนข้างให้แรงบิดสูงนะครับแล้วก็ มีความจุกระบอกสูบที่ สี่พัน ซีซีนะครับก็ ก็เลยเลือกตัวนี้มาเพื่อว่า จะพาเจ้ายักษ์ใหญ่คันนี้นะครับไป <laughs> ไปสู่ท้องถนนได้นะครับแล้วก็ ขั้นแรกเลยพอเลือกเครื่องมาก็ต้องดูก่อนที่จะวางลงไปนะครับซึ่งเครื่องนี้ก็เริ่มเป็นที่รู้จักของของช่างช่างไทยนะครับก็มีมีขายการหาซื้อเครื่องตัวนี้ก็ซื้อได้ตามเชียงกงแล้วก็ ตลาดเครื่องยนต์ทั่วไปนะครับซึ่งค่อนข้างมีราคาผมถือว่ามีราคาถูกกว่าเครื่องเทอร์โบครับเพราะเป็นเครื่อง เอ็น เอ นะฮะเบื้องต้นในก่อนที่วางเราก็จะสำรวจความพร้อมของเครื่องยนต์ก่อนนะครับเช่นในเรื่องของระบบระบายความร้อนเช่นตัวนี้พวกปั๊มน้ำนะครับเนื่องจากติดเครื่องญี่ปุ่นมาเป็นเครื่องมือสองเราอาจจะต้องทำการเปลี่ยนปั๊มน้ำสายพานหน้าเครื่องนะครับแล้วก็เช็คสภาพของคอมแอร์แล้วก็ลูกรอกทั่วไปก่อนนะครับจากนั้นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการความสัมพันธ์กันระหว่าง balance ของเครื่องยนต์กับ ของเครื่องยนต์โตโยต้ากับเครื่องกับตัว body ของ ยุโรปลำนี้นะครับก็คือ ในเรื่องของแท่นเครื่องแท่นเกียร์ที่เราจะทำให้มัน balance นะครับซึ่งทางด้านขวาเนี่ยแท่นเครื่องก็จะไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะว่าลงในจุดเดิมได้ทันทีแต่ว่าถ้าในแท่นเครื่องของฝั่งฝั่งซ้ายเนี่ยครับในในตัว อี สามสี่ บี เอ็ม ดับเบิลยู ตัวนี้จะต้องทำแท่นเครื่องที่ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับแล้วก็ต้องทำให้แข็งแรงด้วยนะครับ ส่วนแท่นเกียร์ก็จะยึดกับตำแหน่งเดิมได้เลยนะฮะแล้วก็มีการตัดต่อเพลากลางแล้วก็ เลือกเฟืองท้ายซึ่งเฟืองท้ายเนี่ยผมมองว่า ในตัวของ ห้าสองศูนย์เองนะครับเป็นเฟืองท้าย สี่จุดสี่ห้า ซึ่งค่อนข้างจะปั่นไปนิดนึงก็เราก็ขยับเฟืองท้ายเป็น สามจุดเก้า นะครับที่เลือกเครื่องตัวนี้มาก็เพื่อ ตอนขั้นแรกนั้นเลยก็คือจะทำให้มัน standard ก่อนนะครับเบื้องต้นก็คือทำให้ ทำให้มันติดได้ก่อนแล้วก็ ลองดูว่าการวิ่งแล้วเนี่ยมีการสั่นไหมหรือว่าตอบสนองอัตราเร่งที่เป็นยังไงเหมาะกับเฟืองท้ายที่เราได้เลือกไว้ไหมรวมถึงขนาดของล้อด้วยครับ
I hurried back to the swimming pool.
ผมตั้งใจว่าจะทำไม่เยอะเพราะว่าเครื่องเดิมที่ให้แรงบิดแรงม้ามาก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วอาจจะปรับปรุงในเรื่องของพวก กองเปลือยแล้วก็มีการทำท่อไอเสียคือไอเสียฝั่งขาออกอาจจะ ทำให้ได้สูตรหน่อยครับอาจจะมีพักกลางแล้วก็ค่อยออกจาก สองนิ้วสองเป็นสองนิ้วสองโดยมีพักกลางขั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับทีแรกก็ไม่ได้ตั้งใจทำอย่างนี้แต่พอพอได้มาแล้วเนี่ยก็มีความคิดว่าอยากจะ เปลี่ยนรูปร่างของเขาจากรถที่แบบผมพูดมาตรงๆครับตอนที่แรกเนี่ยซื้อมาในราคาที่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับเราก็เลยตั้งใจว่า เราจะต้องกู้สภาพคันนี้หนึ่งเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับลูกค้าครับแล้วก็ทำให้เป็นรถที่มีคุณค่ามากขึ้นนะฮะโดยการที่อาจจะไม่สนใจว่าเราจะต้องเปลี่ยนเครื่องหรือว่าอะไรครับอยู่ที่การดัดแปลงครับก็เลยเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่เราได้ทำรถคันนี้มาทีละนิดทีละนิดครับ
สวัสดีครับเออผมจากอู่นบออโต้เซอร์วิสนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ส่วนรถยนต์ที่เห็นนี่เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามสี่ นะครับ ตัวรถเป็นปี เก้าหนึ่ง ครับ แต่ว่าด้วยเครื่องยนต์ของมันถ้าเทียบตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว ซึ่งอายุค่อนข้างเยอะแล้วก็จำเป็นเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นเครื่อง สอง เจ แซด จี ที อี เป็น สอง เจ Turbo นะครับ ที่วางอยู่ใน Toyota Supra ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองร้อยแปดสิบ แรงม้า เป็นเทอร์โบคู่ทำงานระบบ Sequence ก็คือ boost ทีละลูก ปัจจุบันนี้แรงม้าน่าจะเกิน สองร้อยแปดสิบ ไปแล้ว เป็นเครื่องที่ให้ ซี ซี ค่อนข้างสูงนะครับ เป็นเครื่อง สามพัน ซี ซี ซึ่งเดิมเครื่องของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เองเนี่ยมันจะเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซี ซี ถ้าเกิดเรา ใช้เครื่อง สามพัน ซี ซี เข้ามาจะช่วยในเรื่องของแรงบิดในการออกตัวรถก็จะดีขึ้นกว่าเก่า เพราะน้ำหนักรถของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ค่อนข้างเยอะ การปรับแต่งก็จะมีปรับแต่งในเรื่องของความสวยงาม ทำกล่องพวกกล่อง อี ซี ยู เพิ่ม แล้วก็เซต boost เทอร์โบเพิ่มครับ เพลากลางตัวนี้จะเป็นของ Jeep Cherokee เพื่อรองรับแรงม้าที่มันสูงขึ้นนะครับ ส่วนทางด้านเฟืองท้ายจะเป็นของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เหมือนเดิม ตัวนี้มันจะเป็นกรองเปลือยของ เอช เค เอส นะครับ ซึ่งมันจะทำให้อากาศสามารถดูดหมุนเวียนเข้าไปในระบบได้ดีมากขึ้นกว่ากรองอากาศเก่า ซึ่งมันจะเป็น ผ้าตรงนี้เขาจะเป็นเป็นฟองน้ำนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นผ้าเดิม standard ของโรงงานเนี่ยมันจะเป็นกระดาษ การที่อากาศจะผ่านกระดาษมันจะผ่านได้น้อยกว่าลักษณะผ่านฟองน้ำส่วนตัวนี้จะเป็นตัว Volt Stabilizer นะครับเป็นตัวเรียงของกระแสไฟ นะครับในการที่จะชาร์จแบตเตอรี่ให้ไฟมันเสถียรมากขึ้นเตอร์นี่จะเป็นของทัชนะครับส่วนข้อนี่จะเป็นข้อสแตนเลสนะครับก็ปรับแต่งโดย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 ช่างบ้านเรา ตอนนี้ของแก๊สเองก็ปรับจูนได้สาม step มี step economy นะครับแล้วก็มี step power แล้วก็มี high power ซึ่งถ้าเกิดเป็น high power เนี่ยก็จะกินแก๊สค่อนข้างเยอะหน่อยอยู่ประมาณสองบาทสี่สิบแต่ถ้าเป็น economy ก็อยู่ประมาณบาทห้าสิบบาทสี่สิบช่วงล่างตัวนี้เป็น Air Sus ครับหรือระบบถุงลมทำโดยที่ว่าเราเอา coil spring เดิมของรถยนต์ออกนะครับเราถุงลมเข้ามาใส่ ซึ่งระบบนี้มันจะใช้อยู่ในพวกระบบรถบัส รถบัสหรือรถทัวร์โดยทั่วไป แล้วเรามาแปลงฐานใหม่เพื่อที่จะเอาถุงลมลง นะครับแล้วก็จะมีปั๊มลมอยู่ท้ายรถ เพื่อที่จะให้ปั๊มลมจ่ายลมให้แต่ละล้อ
สวัสดีครับผมชื่อหนึ่งครับ เป็นเจ้าของรถคันนี้มาประมาณเก้าปีแล้วครับแล้วก็ ทำมาเรื่อยฮะแล้วก็เครื่อง เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องตัวที่สามนะฮะเดิมเป็น เอ็ม ยี่สิบ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น เอ็ม ห้าสิบ อ่านี้พอเราขับเครื่อง เอ็ม ห้าสิบ ไปปุ๊บเนี่ยมาลองรถเพื่อนวาง J ในในตัว Toyota Soarer เนี่ยเขาวางเครื่อง หนึ่ง เจ Turbo มาเป็นหลักเราก็เฮ้ย อารมณ์มันดีกว่า feeling อะไรทุกอย่างเนี่ยมาถึงจังหวะ มีคนอยากจะขอสับเครื่องตอนนั้นอารมณ์ ขับไม่มีโบมาก็เลยลองมาใช้โบดูพอขยับโบเท่านั้นแหละก็เลย ดูจาก search ในเว็บขับ เจ แซด ด้วยก็เลย สรุปเป็นเอาหัวฉีด สอง เจ มาใส่แล้วก็เพิ่มกล่อง e m i n e นี่คือ step ที่ที่เดิม คิดว่าจะเดินไปตามนี้จะได้ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายมากส่วนโบเนี่ยก็เลยคิดว่าจะเป็นโบหมกเอาโบเดิม twin turbo นี่แหละมาทำมาคือมาคว้านข้างในใส่ใบให้ใหญ่ขึ้น ใบรู้สึกมีสองหรือสามสเปคที่เขาใส่ อพอใส่ใบให้ใหญ่ขึ้นมันจะกินลมได้มากขึ้น